ใช่ละ โอ้เวียนไงหาพี่น้องเอ้ย ใช่ละ กล่องกระหาไปเห็นบัดเอาตายดิ เวียนอ่ะ โอ้เร็วเถอะ ว่าไปก่อน ไปละไปพุทธิยะ <laughs> ใช่ละ โอ้ พี่น้องเอ้ย เหลี่ยมตาพอเห็น แสงสะท้อนเหลี่ยมตา เห็นไหมพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เอาดาวนะพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องเอ้ย ใช่นะพี่น้อง เอามาพี่เรื่อยบาท ไม่ไกลก่อน พอตื่น เตรียมตาต้องแทรกมาพี่ ดีก่อนนะ ไปละ